แตงโมสวัสดีครับก่อนแตงโมไปทำอะไรครับวันนี้
จะมามาดูปลาครับ
ปลาอะไรนะ
ปลาดุก
ปลา
ปลาอะไร
ไม่รู้
พูดใหม่สิ
ปลาอะไรนะ
ไม่รู้อุ๊ย
ปลาคาร์ฟ
มันเข้าไปในนี้
นี่นี่ดูข้าง
มันมาหาแตงโมแล้วนี่
ฮะ
ดูตรงนี้นี่อุ้ยมันเข้ามาข้างบนนะ ตัวใหญ่มากเลยอุ้ยมันมา
เรา มันน้ำหิวหายปะ
มันหิวอาหาร
มันหิวอาหาร
เราไปเอาอาหารให้มันก่อน
อาหารอยู่ไหนเราไม่ใช่ของเรา
เอาไว้ให้ปลาไง
อันนั้นสีอะไร
เออไม่รู้
อันนี้สีสีทองอันนั้นสีอะไรนะ
อุ๊ยดูตรงนู้นสิ
ตรงนี้ก็มีอย่าดูไปไกลนี่ดูใกล้ๆตัวใหญ่ๆนี่
ดูตัวใหญ่มากตัวใหญ่ตรงนู้นอุ๊ย
ตัวนั้นมันพี่กวางเหรอ
แตงโมน้ำตกเปิดแล้ว
ดู
แต่ทักทายมันสิ
ถ้าเขา
ยังไง
น้อง
มอง
มาดูแบ่งให้น้องดูด้วย
อืม
น้องมาดู
เราไปดูตรงนู้น เวลาเดินต้องจับมือไหมคะ
จับมือ จับมือ
สวัสดี
ชื่อชื่ออะไรอ่ะ
อะไรชื่ออะไร
ชื่อปลา
ปลาครับ
ปลาครับ
ปลาผู้ชาย
ปลาผู้ชายเหรอ
เพราะผู้ชายต้องพูดครับ
ครับ
ใช่โมเป็นปลาอะไร
ตัวเป็นปลานี้
ปลานี่คือต้องพูดว่า
ปลาอะไร
อุ้ยดูดูตัวนี้
อุ้ยสีทองอย่างสวยเลย
มาแล้วแตงโมมาแล้ว
นี่นี่มาเนี่ยมาเนี่ย ขอบายบางบ้าง
เข้าไปมันจะกัดแตงโมเลยเหรอไม่กลัวเหรอ
อ่ะแม่จะจับอ่ะอ่ะลองมาสิแม่จะจับเขียนไว้แม่กลัวโมตกแม่จับเขียนนึง
ไม่ ไม่หนูกลัว
โมเอามือนึงไปจับ
ไหนไม่เห็นโดนเลย
ยังไง <laughs> มันตกใจ
อุ้ยตัวนี้มันมาแล้วตัวใหญ่เนี่ย
อ้
อะไรนะ
ตัวนี้มัน
อ้วน
ดูดูมันอ้วนมันมีลูกด้วยนะมันมีลูกอยู่ในนั้นอ่ะ
เออมัน มันอ้วน
หันไปหาหากล้องนู่นหันมาหาเขานู่น
อืม
งั้นขอดูหน่อยครับ
มัน
ที่ไหนอ่ะ
ที่อยู่ตรงนี้อ่ะ
มีมีนกแก้วเหรอ
ที่
ใช่อ่ะ นกแก้ว
ตรงนี้อ้วนมากเลย
ตายเยอะไหม
โอ้ อุ้ยดูตัวนั้น
เรียกมันไปหาซิเรียกไง
มาหามาหาเร็วมาหาเร็ว
มาหาใคร
มาหาหนูโม
โน่ มันไปไหมนะ
อุ้ย มันมาคำนี้ นี่สวัสดี
สวัสดีใคร
อุ้ยเออเออ นี่มันนี่ มานี่
เฮ้ย
มันทำทำไมตัวนั้นมันลอยลอยตัวเดียวทำไมมันลอยค่อยๆอ่ะ
อืม นี่ก็ค่อยๆเหมือนกัน
จะให้มันรีบไปไหนมันก็อยู่แค่นี้ จับดีๆนะ
ไม่ไหน หนูอยากตายอ่ะ
หนูอยากบายก็มาหาแม่นายเห็นให้แม่นายพาจับสิ
มาแม่จะจับโมไว้แล้วก็ยื่นแขนไปไกลนั่งลง เดี๋ยวรอมันมาก่อนนั่งไงเดี๋ยวมันก็มา เดี๋ยวมันก็มา เออเนี่ยมันมาแล้วนะบายสิ <laughs>
มันไม่มันไม่มาเลย
มันมันไม่มาให้บายเลย
เฮ้ยนู่นไงนู่นนู่นนู่นนั่งให้บายอยู่
จับดีๆนะ
จะให้บายเหรอ
อยากให้บายเหรอ
อุ้ยดูน้ำมันอยู่ลึกมากเลย
ใช่ตรงนั้นน้ำมันลึก ปา bye bye ก่อน bye bye
บาย
จูบยัง
เดี๋ยวค่อยมาดูใหม่นะ
อืม ปา